คือรู้เลยว่าคนมีปัญหาเรื่องนี้เยอะ ผิวเปลี่ยน
ค่ะ
ผิวไม่สม่ำเสมอ
ค่ะ
มันมีจุดด่างดำขึ้นเต็มหน้าเลย บางคนบอกว่าโหนกแก้มมาเต็มแล้ว ตอนนี้หน้าผากหนู burn แล้ว
ใช่
ทำยังไงดีทำยังไงดี
จมูก
Dr.Jill ตัวนี้นะคะนี่ Anti Melasma Cream ค่ะ ตัวนี้เขาจะเป็นตัวที่ช่วยเรื่องของการลดเรื่องของจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ เอาง่ายๆไอ้จุดตรงนี้ขึ้นหน้าใครใครก็แก่คืออยู่ตรงไหนเนี่ยคนก็จะดูแบบดูเอจ
ถูกต้อง
ดูจะสูงอายุ
ทั้งๆที่ตัวเองอาจจะไอ้28 27 แต่ดูคือไปเลข3กว่า
โอ้
อายุล้ำวัยหน้าดูล้ำวัย
แล้วอะ ใช่แล้วเวลาแพทอะมีอยู่วันหนึ่ง แพทล้างหน้าเลยแล้วก็ขึ้นไลฟ์คนก็พูดแบบว่านี่หน้าสดเหรอใส่ฟิลเตอร์ป่ะเขาถามแพทเงี้ยแม่แม่ทำยังไงแล้วบอกว่า
หน้าสดดีใช่ไหมคนชอบใช่ไหม
สดแบบ สดยิ่งกว่าปลาในตลาดอะวันนั้นอะแล้วก็บอกว่าอะตัวนี้แหละ
โอ <laughs>
anti melasma ตัวนี้
เออ
<coughs> จริงๆอะ Dr.Jill อะเขาดูแลองค์รวมนะ
จ้ะ
แต่ตัวนี้จะมาดูแลเรื่องของจุดด่างดำบนใบหน้าที่เกิดจากที่เราไปเจอแดดเจอแสง UV เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อเน้น
ตัวนี้นะเราวิจัยมาทั้งหมด 5 ปี
ค่ะ
สารสกัดสำคัญของเขาเลยคือ Gatuline Spot-Light ซึ่งตัวนี้แหละที่จะไปจับเรื่องของเมลานินเม็ดสีที่มันดำๆด่างๆที่มันไม่สม่ำเสมอกันเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตัวนี้นะคะแพทย์บอกเลยว่าใช้แล้วไม่มีปัญหาแสบแดงคันลอกไม่มีแน่นอนบางคนอ่ะใช้พวกครีมพวกนี้แล้วจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแสบแดงคันแล้วสักพักเริ่มลอก
แสบ เบิร์นอะ
burn ใช่แล้วเริ่มลอกเขาจะไม่เอาแต่ตัวนี้บอกเลยว่าไม่มีปัญหานั้นแน่นอนนี่นะคะใช้แค่นี้เลยนี่นะแล้วก็จะซึมไปเลยแม่ซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนี่
เนี่ย คือทาไปเลยเหรอ
ทาไปได้เลยและ อันนี้นะสมมุติว่าถ้าใครบอกว่ามันเปลอะไปทั่วหน้าเลยไอ้จุดดำก็ทาไปทั่วหน้าแต่ส่วนไหนที่มันหนาเป็นปื้น
ค่ะ
ทาย้ำลงไปเลยแม่จ๋า
เน้นเน้น
โอเค
ในหลอดนี้เราทำงาน3 step ก็คือลดปรับและป้องกันลดก็คือลดไอ้พวกจุดด่างดำที่มันอยู่บนหน้าเนาะเสร็จแล้วก็ปรับไม่ให้เรื่องของมันมาเกิดซ้ำในจุดเดิมๆแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นเยอะขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นอีกเนี่ยค่ะผลลัพธ์คือเราจะเห็นเลยว่า3ประการที่เราคือมันต้องไปด้วยกันลดแล้วก็ต้องช่วยให้มันดีขึ้นช่วยแล้วก็ต้องป้องกันด้วยค่ะ